นี่นะครับเป็นรอก BG Zero นะครับ บี จี ย่อมาจาก Black Ghost Series นะครับตัวนี้นะครับเป็นสีพิเศษสี Limited Edition นะครับสีทองนะครับจะผลิตมาเฉพาะเบอร์ สิบห้า นะครับตัวนี้น่าใช้นะครับเป็นรอกแนวเรโทรเหมาะสำหรับงานหน้าดินนะครับแล้วก็ลูกปืนนะครับตัวนี้จะให้มาเป็นห้าบวกหนึ่งนะครับ body เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็แขนนะครับจะเป็นรูปแบบแขนเกลียวเดี๋ยวแกะให้ดู ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับใช้งานกันยาวๆ เล่นได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มนะครับสเปคนะครับเขาจะเขียนเอาไว้เลยว่าตัวนี้เป็นผ้าเบรกแบบคาร์บอน drag นะครับผ้าเบรกแบบคาร์บอนทนๆนะครับเล่นได้ทั้งน้ำจืดและก็น้ำเค็มนะครับลูกปืนห้าบวกหนึ่งตลับนะครับแล้วก็มี super strong one way system ด้วยลูกปืน one way เนี่ยแข็งแรงทนทานนะครับ body ตัวนี้หนักนะครับงานดีเลยเหมาะสำหรับงานเขื่อนนะครับแม่น้ำก็ได้สวยใสนะครับสไตล์เรโทรเห็นไหมสีทองสี Limited Edition นะครับและไทยได้มาแค่ ห้าสิบ ตัวนะครับ ตัวนี้ราคาแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ กับเจ้า BG Zero ใครอยากได้นะครับ รีบจิ้มมาเลยในตะกร้า TikTok นะครับ ฝากด้วยกับรอก บี จี นะครับ ตัวนี้ลูกปืนห้าบวกหนึ่งแขนก็เกลียวนะครับ body ยังเป็นเรโทรด้วยนะ น่าใช้จริงๆ จัดกันได้เลยตัวนี้ครับ ขอบคุณครับ